กลัวไหมลูก เอาแม่พูด
หนูอยากรู้ว่าลูกสาวหนูเป็นอะไรคะเนี่ย
ตอนเขาเกิดโยมพร้อมเปล่า
ก็พร้อมอยู่ค่ะ
โยมไม่พร้อม
อ๋อ
ตอนเลือดขาดไปเดือนกว่าๆเนี่ย โยมกินยาสตรีโลเลเปล่า
กินอยู่ค่ะ
ฮะ
กินอยู่ค่ะ
กินอยู่กรรมตรงนั้นนะมันส่งผลมาให้น้องเป็นแบบนี้
อ๋อค่ะ
กินหมดขวดไหม
หมดอยู่ค่ะ
หมด โยมไม่พร้อมไง โยมพอไม่พร้อมปุ๊บ เด็กที่เกิดมาเป็นกรรมกับเราเลย นี่ก็จะป่วยอยู่ตลอด
เขาจะหายไหมคะแม่ชี
เป็นยังไงมั่งอ่ะ เป็นไงมั่งอ่ะลูก
เขาจะเป็นวูบๆค่ะไปหาหมอเขาว่าเป็นลมชัก เขาก็เป็นเริ่มเป็นตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ
โยมรู้ใช่ไหมว่าโยมกินยาสตรีโลเล
ค่ะ
รู้ใช่ไหมคะ โยมไป อธิษฐาน โยมเอายาสตรีโลเล รู้จักสตรีโลเลไหมคะ โยมเอายาสตรีโลเลไปอธิษฐานแล้วก็ไปตรวจ เอายานั่นแหละตรวจน้ำ
ค่ะ
ถ้าโยมไม่พร้อมกับการที่จะให้ลูกมาเกิด แล้วโยมเอา ยานี้เป็นเครื่องมือทำให้ลูกเป็นอย่างนี้เนี่ย ขอพระแม่ธรณีเป็นพยาน ว่าโยมขออโหสิกรรม
ค่ะ
ลูกก็จะดีขึ้น
ลูกก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะหนูก็ไปหาทุกที่ก็ไม่ดีขึ้นเลยมาหาแม่ชีดูว่าจะแนะนำยังไง
อ๋อ นี่มันกรรมจากที่ยาที่โยมกินเข้าไป
อ๋อค่ะ แล้วก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะเนี่ย
ดีขึ้นค่ะ โยมเอายาตรวจ
ค่ะ
เหตุมันเกิดที่ไหนโยม อริยสัจสี่ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ เหตุที่ทุกข์ก็คือยาสตรีโลเล เหตุที่ทุกข์นะคะ
ค่ะ
พอแล้วเหตุที่จะดับก็คือ เอายานั่นเลยดับ เขาจะดีขึ้น
หลังใส่บาตรเสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อยาไว้ขวดหนึ่ง
ค่ะ สตรี
ก็
เพ็ญภาคได้ไหมคะแล้วแต่สตรี
ต้องสตรีโล